สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปังสปริงนะคะ วันนี้เป็นวัน diet วันที่ 13 แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ปัมจะทานอะไรบ้างนะทุกคน ก็ตอนนี้ตื่นเช้านะคะ ใส่เสื้อแขนยาวตัวเดิมเพราะว่าอากาศเย็นมาก เย็นมือมากทุกคน อากาศอยู่ประมาณแบบ 16 องศา 17 องศานะ ตอนเช้าๆอ่ะ เย็นมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้ปัมทานอะไรบ้างนะทุกคน bye bye อยากกินขนมทุกคนกินกล้วยแทนนะคะมื้อนี้วันนี้ กล้วยหอมอร่อยนะแม่
กล้วยไข่เลยปะ
อืมอร่อย
กินเตือน
ข้าวเย็นวันนี้นะคะ เป็นข้าวสวย น้ำพริกอ่องที่แม่ทำนะคะ แล้วก็เป็นแตงกวาค่ะ ประมาณนี้เลยข้าวเย็นวันนี้ อันนี้แม่ทำเองก็อาจจะมีผัดน้ำมันนิดนึงแต่ว่าผัดกับน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็รสชาติไม่จัดมาก โอเคมาก ก็โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวัน diet วันที่ 13 ของปั๊มแล้วนะคะ วันนี้ก็มีกินถือว่าเป็น cheat meal ไปหนึ่งมื้อนะคะ เป็นมื้อดึกเลยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ปั๊มทานข้าวมื้อเช้านะคะ ทานเป็นมื้อเช้าอะรวมกับมื้อเที่ยงไปเลยก็คือทานเป็นส้มตำคอหมูย่างแล้วก็ข้าวนะคะ ส่วนเป็นมื้อเย็นตอนประมาณ5 โมงเนี่ยปั๊มจะกินข้าวกับน้ำพริกอ่องที่แม่ทำนะคะ แล้วก็กินกับแตงกวา ส่วนมื้อเย็นอะวันเนี้ยมื้อค่ำเลยประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็น cheat meal แล้วกัน เพราะว่าวันนี้ไปวันเกิดหลานมานะคะ ทุกคนก็มีกินขนมขบเคี้ยวกินยำแล้วก็กินเค้กกับหลานๆเด็กๆนะคะ แต่ว่ากินในปริมาณที่ไม่มาก เพราะว่าเรากินกันหลายคน 7-8 คนนะคะ ก็เลยได้แบบกินในปริมาณที่ไม่มากก็ถือว่าโอเคได้กินในปริมาณที่น้อยนะคะ ส่วนวันนี้เรื่องของการกินน้ำคือวันนี้ผมกินน้ำได้ประมาณ 3 ลิตรเกือบ 4 ลิตรเลยนะคะ ทุกคนก็ถือว่ากินน้ำโอเคมากๆ แล้วก็วันนี้ก็มีไปงานกินงานวันเกิดที่งานวันเกิดหลานก็คือกินในประมาณที่ไม่เยอะ แต่ก็คือแบบวันเกิดหลานทั้งทีนานๆกินทีก็คือก็นั่งกินกับหลานนะคะ แต่ว่ามีน้ำอัดลมด้วยแต่ว่าปาไม่ได้กินน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่ากินทั้งยำกินทั้งเค้กกินทั้งขนมไปแล้วก็เลยไม่กินน้ำอัดลมดีกว่า โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวัน diet วันที่ 13 ของปามแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ day วันที่ 14 นะคะ ทุกคนว่าปั๊มจะทานอะไรบ้างนะคะ ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปั๊มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ